มาพบกับช่องหม่าซกเล็ก เลี้ยงไก่ครับผม ฟักใหม่ พอดีไก่มันกำลังฟักใหม่ครับผม แบบปลดล็อกอยู่ เอา ปลดล็อกก็ไปยังนะครับ พอดีก็มีสูตร เพาะก็ให้มันรอดครับผม ก็บ่ได้ว่า 100% เนาะ 9.8 99% เนาะ เพื่อให้รอด ผมก็แยกมาเลยครับ พอดีไก่มันเพาะใหม่ได้สามชุดครับผม ชุดล่าสุดผมเพิ่งเอาออกจากแม่ครับผม ครับ นี่ครับผม นี่ชุดใหม่ตัวน้อยๆ ครับ ตัวอันนั้นตัวใหญ่ แต่มันก็แม่นมาจอบลอยเอาไปตัวใหญ่สามสี่ตัว ที่แรกผมเลี้ยงนะครับ ผมปล่อยไปเลย ปล่อยไป <coughs> ให้มันไปกับแม่นะ บางตัวแม่เลยครับผม บางตัวมันก็ลูกบ่ให้ตาย แต่ว่ามันก็ตาย ตายแหละครับ มีตายเนี่ย แต่ว่านี่มื้อนี้ครับ กินบ่ออก เห็นบ่ ตัวลายแดงๆ ตัวน้อยกว่าหมู่นี่ครับ นี่กำลังพูๆ นี่ เมื่อกี้มันเพิ่งเบาะจับออกจากแม่มาใหม่ เดี๋ยวผมไปเบิ่ง ผมสิจับออกจาก เพราะนี่เพิ่นกำลังฟักใหม่ นี่เมื่อกี้เพิ่นฟักได้จักตัวแล้ว ผมก็จับออกเนี่ย เห็นบ่ เวลาผมจับเนี่ย พันธุ์เนี่ย พันธุ์แดงเนี่ย ผมเลี้ยงมาแล้วจักรุ่นบ่ มันนี่เบาะได้หลาย แต่ว่ามันสิบ่เอาลูกครับผม มันสิตาย นิดเดียวก็ตายเบิดพุ่น พอดีมันเบาะเบิด ผมจับมันแปดตัวครับ ผมก็เลยแยกออกไปคอกน้อย ไปบำรุงครับ แต่ก็นอกน้อยครับนี่ ห่านกำลังตั้ง อันนี้ตัวนี้ 6 ชุด 8 ใช่ครับผม ผมเพาะแล้วมันก็ตาย ตายเบิด ผมก็เลยมาได้สูตรจานทุกคนที่ผมเลี้ยงไก่มาครับผม มันก็อาหารหมู อันนี้มันหัวอาหารก้อนใหญ่ เป็นที่ผสมครับ แต่ว่าน้ำตัวที่เฮาเสีย ธรรมดามันสิฉีดวัคซีนบ่ครับผม ธรรมดามันสิฉีดเป็นวัคซีน ไก่บ่ มันสิมาฉีดวัคซีนหยอดใส่ดังอะ ดังใส่ดังไก่ครับ ถ้าสมมุติถ้ามันเบาะหลายครับ เลี้ยงไว้จัก 10 แม่มัน เจ้าคิดว่าแม่ละ 10 ตัว ก็เป็น 100 ตัว ตัวนั้นถิ่มหยอดถิ่ม มันล่าช้าครับ มีสม เฮาผสมใส่น้ำเลยครับ มันจะเป็นไบโอ B12 ไบโอ โชว์ได้บ่ มันบ่แม่นโฆษณาให้เขา มันจะเป็น เอา <coughs> เอาแบบเนี้ยเป็นซองนี่ครับผม นี่ครับ เป็นซองแบบนี้ ไปหาตามร้านขายพวกอาหารไก่ อาหารหมู อาหารสัตว์ครับผม มีครับ บ่ให้เห็นตาครับนี่ ซองนี่ มาผสมน้ำ เดี๋ยวที่ผมเบิ่งครับ ผสมน้ำให้ มันสิรอด รอดเกือบทุกตัว ก็คือว่าตายยากครับ คล้ายๆ เฮาส่ำฉีดวัคซีนนะครับผม เฮาก็มีกระปุกใส่น้ำเอาครับ มา พอดีอั่นมื้อเช้านี่หมู่มา หลานมา ก็เลยให้ครับ ตัวนี้เฮาสิบ่ได้ฉีดวัคซีนเลยนะครับผม บ่ให้เบิ่งตาครับ หาเอาครับ ซองเอานี่แหละครับผม มันสิรอด คันสิตีให้ร้อยก็ร้อยได้ครับ เอา 98 99% ที่ผ่าน แล้วใหญ่สมบูรณ์ ผมเคยเลี้ยงมาแล้ว 50 60 ตัว ผมก็แยกแบบนี้นะครับ แยกมาใส่เป็นคอกต่างหากนะ บ่ได้ว่าเฮ็ดเป็นคอกอันมุ้งเขียวนี่ครับ ผมไปเฮ็ดหน่อยๆ ให้น้ำมัน น้ำแดงนิดหน่อย เฮาก็เอาน้ำบ่อน้ำสระเฮานี่แหละครับ แป๊บนึง เนี่ยครับ น้ำมันจะเป็นแดงๆ เห็นปะ น้ำแดงสิครับ เรียบร้อยครับ นี่ชุดหนึ่ง ผมเฮ็ดแบบเนี้ย รอดเบิด แล้วได้ขายเบิด ก็บ่ได้ขายเลยครับ ผมเจ้าของบ่ได้ขาย แต่ว่าไก่หายเบิด หายบ่ฮู้ว่าหายแบบใด บ่มีเหตุผล บ่มีคำบรรยาย แต่ถือว่าผมพลาด พลาดตัวนั้น แต่ว่าผมบ่ได้ดูแลนะ ผมเฮ็ดงานยามคืน แล้วก็ยามคืนก็จนเลิกงานก็ตี 2 ตี 3 ตี 4 ได้นอนเอา พอนอนตื่นขึ้นประมาณ 5 โมงเช้า ผมก็มาเคลียร์ไก่ผมนี่แหละ ช่วงนั้น 10 ตัวผมนับได้ พอขายครับ โลกว่า โลกว่าน่ะ โลละ 80 เบิดครับ เบิดเกลี้ยงคอกเลย ขายเลยครับ หาย <laughs> มาครับ เดี๋ยวติดตาม เอาเลี้ยงแม่งเลี้ยงไหม เฮาบ่ดูแลเองครับผม เฮามันปล่อยครับโพด บัดนี้มาเที่ยวนี้ผมต้องดูแลครับ พอเฮาเลี้ยง เฮารู้จักแล้ว เฮานับตัวได้ครับ <coughs> ไก่เฮานะ อาหารมันก็เป็นหัวอาหารก้อนใหญ่ครับ ธรรมดาอาหารหมูกับข้าวโพดบดนี่ครับ นี่มันกำลังเบาะใหม่ นี่ครับผม พวกเป็ดพวกห่าน ก็ได้เบิดครับ พ่อ ไก่ชุดนี้ใหญ่พอประมาณจัก พออุปุน่ะ ส่ำกำปั้น สองกำปั้น เฮาออกเลย ออกเราไปแยกใส่คอก จากคอก นี่เห็นบ่ เฮาเก็บไว้ พอใหญ่ส่ำกำปั้นสองกำปั้น นี่ใหญ่ส่ำเนี่ย นี่ สามตัวนี่ผมจับบ่ทันได้ครับนี่ ถ้าแม่ตัวนี้มันสิเลี้ยงดีครับนี่ ผมก็เลยปล่อยให้มันไป พอใหญ่ส่ำนี้ปุ๊บ อีกจักหน่อย เฮามาใส่แยกใส่คอกแบบนี้ครับ คอกแบบสัดส่วนครับ ส่วนไผส่วนมัน ไก่น้อยก็ไก่น้อย ไก่ใหญ่ก็ให้มันที่มันเบาะขึ้นไป ให้มันเบาะใหม่ครับ นี่แหละครับ ตามสูตรที่ผมศึกษามาแหละครับ นี่ อันนี้แม่สองตัวนี่ก็เป็นรุ่น มันก็มีอยู่ หนักขึ้น เดี๋ยวห่านครับ ห่านนี่ ก็เป็นเดือนสองเดือนหมดแล้ว มันสิบ่ ที่แรกที่นี่ มันสิมี 12 หน่วยเลยครับ เดี๋ยวนี้เอฟซีทุกคนเบิ่งครับ เดี๋ยวหน่วยหายไปสามครับ มีเก้า นี่ครับ แต่ว่ามันก็มีสองแม่ ถ่ายให้ผู้ชมเห็น ห้ามมาลักกันเด้อ <laughs> นี่ครับ อีกแม่หนึ่ง แม่หนึ่งก็บ่ได้นับ เดี๋ยวมันเพาะ พุ่น เป็ดกำลังเพาะอยู่ครับ พุ่น เป็ดเทศครับ พุ่น อู้ เห็นบ่ครับ เดี๋ยวติดตามครับ ภายในอีกเดือนสองเดือน ผมก็สิมาดูแล มาเบิ่งเขาครับ คอกพวกนี้ผมก็สิเริ่มสิเปลี่ยนใหม่ เฮ็ดเป็นคอกส่วนไผส่วนมัน ส่วนไผส่วนมันแล้ว ให้มีเงินลงทุนจักหน่อยครับผม มีเงินลงทุนจักหน่อยก็สิมาเฮ็ดคอกไผคอกมัน มันก็มี เดี๋ยวนี้ผมมีห่าน มีไก่ ก็สิ ต่อไปก็สิเอาไข่ไก่มาจัก 10 ถึง 20 ตัวมาเลี้ยงครับผม ก็พอได้กินไข่นำซี้นะ อันซุมนี้เราก็เลี้ยงขายเฉพาะเนื้อ ขายเป็นโลเป็นโล ขายยกชุดนะครับ ถ้ามันใหญ่พร้อมกันก็ขายเป็นชุด เป็ดนี่ก็สิเริ่มขายแล้วครับ บางหันนี่ผมสิบ่ขายเด้ ช่วงนั้นบางหันผมสิให้อย่างเดียว บัดพอให้แล้ว เฮามันซื้อฮำซื้อหานมา ช่วงหนึ่งมันบ่มีฮำเนาะ ผมซื้อหัวอาหารกับอัน กับนี่ล่ะ มาคาบละ 100 คาบละ 100 เอา มื้อละ 100 แล้วทั้งคนทั้งหยังเนาะ มันก็ตายสิบ่ไหวอะ มันก็เลยสิเริ่มขายจักหน่อย บ่หั้นมีแต่ให้กับให้กับให้ ให้คนอย่างเดียว มันก็สิเริ่มแบบสมบูรณ์แบบ เฮาทีแรกเฮาก็ทดลองไว้ก่อน เฮาจะเพิ่มไปว่าสิเลี้ยงขาย เฮาทดลอง ลองผิดลองถูก ก็พอดีก็เลี้ยงมาหลายชุดแล้วครับ มันก็ได้แหน่บ่ได้แหน่ แต่ว่าชุดนี้สิขอสิบ่พลาด เนี่ยครับ ก็อยู่หลังสวนก็มีเลี้ยงปลานำ ปลานำแหน่ เนี่ยครับ ก็เฮ็ดบ่อให้มันธรรมชาติ บ่อนี่เฮาก็เลี้ยงปลา ซื้อปลามาลงให้เป็ด ไข่ ขี้อยู่นี่เบิด ดีก็มีศาลาน้อยกลางน้ำนำครับ เฮ็ดแบบบ้านตากอากาศชิวๆ ครับ ติดตามครับกับช่องหม่ำซกเล็ก Channel ทาง YouTube ถ่ายทอดสดครับผม แล้วอีกช่องหนึ่งของผมเหมือนกันแหละ ช่องสุรพันธ์ สุโภคันธ์ ทั้งสองช่องก็เน้นเฮ็ดกับข้าวแหละครับ ทั้งสองช่อง แต่ว่าก็มีไปทางอื่นนำแหน่ เฮ็ดแนวอื่นนำแหน่ ก็ผสมผสานกันครับ ติดตามครับ ทั้งสองช่องทาง YouTube ช่องหม่ำซกเล็ก Channel กดไลค์ กดแชร์ กดระฆัง กดซับสไครบ์ให้นำ แล้วก็ช่องสุรพันธ์ สุภพันธ์ อีกช่องที่สอง ก็กดไลค์ กดแชร์ กดแชร์ออกไปหลายครับ แต่ส่วนหลายผมก็สิเริ่มสิถ่ายทางเฟซบุ๊กนำ ให้คนติดตามทางเฟซบุ๊กนำ ติดตามครับ สามสี่ช่อง ทางติ๊กต็อกก็ผมก็ลงแหน่ ขอบคุณครับที่ติดตาม ขอบคุณที่ให้กำลังใจ แล้วก็ขอบคุณคำคอมเมนต์ที่เอฟซีคอมเมนต์มา ติดตามผม คอมเมนต์มาอยากให้ผมเฮ็ดหยัง แต่ว่าผมเรื่องกับข้าวนี่ได้ครับผม ติดตามคอมเมนต์มาเลยครับ ผมชอบให้คอมเมนต์มา ให้ผมได้เว้าให้ได้ทักนำครับผม ขอบคุณหลายๆ ผมสิสู้ สู้จนถึงให้ได้ยอดพู้นแหล้วครับผม โอเคครับ ติดตามครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ